สบายดีจ้า เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง
วันที่รอคอยมาแล้วพี่น้อง
บ่ทันแห่ดอกหอมปานนี้
วันวันที่รอคอยสิปันพูดพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันว่าไผสิได้แน่นี่ ฮะ
ปาดมามี
ต่อ
<laughs>
หยัก
ขาดได้หนึ่ง
สบายดีพี่น้อง เบิ่งกันหน้าเพิ่นสิปาดมามีหยักเด้อ
โอ้หอมขนาด เอาเบิ่งนี่ไผสิได้พูดแน่นี่ ครั้งแรก
เอามีดตัวไหนเลยช่วงไหน
ได้กินปลูกต้นไม้ ป้า จนคมเอากระแทว่า ระวังเป้าเด้อ ปันพูดกันพูดละน้อยเอาพี่น้อง
เอา
หนักเนาะ
ปากไปเสียง
ปาดบ่เถียงซ้ำนะ อ้าตัว ป้านวลบักใหญ่หนึ่งแม่
ปาดใจมันนั่นพวกนี้สิขาด
อืม
ปรุงใจมันพวกปาดเครื่องใจเลย
นวลบักใหญ่หนึ่ง อืม ใครอยากได้ในไปกล้าก็กล้าเลยเด้อ อืม ผู้ ป้าตัวบัวบักใหญ่ผู้
อ๋อพี่น้อง
เขาบอกแล้วบัวใหญ่ ฮะเด็ดตัวจะเอาไม้เจาะหาเน่าซ้ำเห็นบ่
อืม
โอ้ ซีมหาหวานบ่ฮะ
ใหญ่โอ้ บ่ใหญ่เลย
ซีมหาเฮ้ยหวานบ่
ย่างกับบ่หลายปานใด
เป็นอะไร หวานบ่เฮ้ย
เยอะเลย
มาขอชิมน้ำแน่ เอาดึงไปมันก็ใหญ่โพดเนาะผู้นวลมันก็มาหนาพี่น้อง อืม
กับข้าวโอ้ยคักขนาดแหละ
หวานเลย
กินกับข้าว
ปาดแบ่งนะเฮ้ยหายาน้ำ
ในมันไปขาว
หายาน้ำ
เจาะเจาะในมันออกวะ เจาะใจมัน
เอาเมื่อให้ยาเจ้าแน่
หืม
มาขอเห็ดบันมา
เซ็ตเซ็ตไป อืมเนาะ
เป็นได้ไหมเท่าหวานบ่
หวานแซ่บแซ่บ
ถ้าเอาพูดมังมี่ก็ได้จะเมื่อแถว
อืมแซ่บเลย
ลองพูดหมองมีก่อน
บ่แม่นซีนไผเด้อ
เบิ่งก่อนไพ่ในสิได้ บัวบักใหญ่บักใหญ่
ปลาโทพี่น้อง หากินยากเด้อพี่น้อง
ขอปาดก็อยากงามปานใดเด้อพี่น้องเด้อ
ว่า โอ้ยขอขอกินมักมี่เด้อบ่ขอกินถั่วเรียนพี่น้อง <laughs>
นี่แหละทุเรียนอัน ทุเรียนน้ำน้อย
เดือนเมืองลาว ว่าเอาไปให้ยาเจ้ากินนี่เด้อ
โอ้ท่านได้เล่มกินใจเด้อ
ทุเรียนอีสานโอ้เป็นว่าก็สิฮอดเล็มกินพวกกันนะ
เออเด้เครื่อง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 แล้วนะ
นี่นี่นี่คนละครึ่งเลยครึ่งเนาะ
อืมอืม
หายาอัน
ส่งทางมหาสนามไซแน่
สนามไส้ยาสองคนเนี่ยเอา
อืม
อืมเอาสองคนเรียบร้อยเลยพี่น้อง
นี่
เออสองคนแม่ซีแม่เบียง
อันนี้ ยาสียาเบียง
เออ
อืม
เดี๋ยวก็น่าสิริ้วไปให้เด้อมื้อนี้
สิลืมไปหายสัน
เอา โอ้โทพี่น้องหอมขนาดเลย หอมมะลิพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหอมอีลิน
ปลูกสองปี
ในมันกล้าเด้อกล้าไว้เด้อ
สองปีเกือบสามปีนี่แหละมักมีต้นนี่
โอ้ยข่อยสิกล้าใส่ดินลูก ข่อยเลย
กล้าไว้
ดินน้องเมฆพี่น้องเอ้ย
กะรถ
แล้วก็ปลูกเป็นแถวเรียงกัน กล้า
แม่นความแม่เฒ่าไอเดียแล้ว
เออปลูกเป็นแถวทั่วแคมหัวปลูกหมมี
ปัน
อืม
นี่ของหน่อยบหลายเนาะสาวหลากับอันสาวแปง
<laughs> สาวหลากับสาวแปงเด้อ
เอามันหลายพูดได้พี่น้องเอ้ย
เออ
อันนี้ของหญ้าเนาะก็ต้องใหญ่แน่ได้หญ้า
หลายพูดเด้อ อืม ว่าครอบครัวใหญ่
<laughs>
กินคนละบัว
ของหญ้าต้องหาใหญ่แน่ได้
ให้พิเศษคือน้องสาวพู้นแหล้วพี่น้องเพิ่นกินมักกินเจเด้
เช็ดนะ
เพิ่นกิน
ยางมันฮะ
เพิ่นกินเจก็ต้องให้เพิ่นพี่น้อง
อืมอ่ะเช็ดแน่ตัวนะกระยางฮะ
แต่ผู้ชายเขาบ่
อืม
อืม นี่สาวแปงกับอัน อันนี้เนาะสาวแปงกับ ยังเกาะสาวหลาคอยเว้าเนาะ
อืม
ตัดออกอีกนะ เออสาวนางอีกเด้สันนี่
นางพาแซ่บพี่บัวยังหลายยังเหลือสาวนาง
สาวนาง
สาวนางสาวตู่พอวงเด้อพี่น้องแล้วก็ จั่งสิได้ให้
สาวนางสาวตู่เอาคุณละน้อยเอาได้เพราะว่าเฮาญาติละญาติหลาย
อืม อย่าหลายเนาะ
แบ่งหลายผัดเจ้าของผัดบ่เรือ
อือฮึ
บ่เรือกิน บ่ได้ได้เนาะพี่น้อง
แม่เฒ่ามอนอีกเด้แม่เฒ่าอีก
เออไม่ทมอนบ่ทันได้ทมอนนั่นเดียว
แต่ว่าก็กินอยู่ในนี่แหละ
ไม่ทมอนกินในนี่เอา
อืม
อืม มันจะแม่เฒ่าน้อยเนาะ
อืม
แถวน้อย
สาวนางแล้วก็
ไม่เท่าน้อย
กินสองบัวก็อิ่มแล้ว
อืม อืม ไม่มันเนาะกะปล่อยปากเบิดละ
หอมคักเลยพี่น้องเอ้ย
เอาใหญ่ๆเนี่ยได้ไม่เท่าน้อยนะ
อืม
อืมหวานขนาด
เสียดายของเนาะ <laughs>
ไม่ได้อืม
เฮ้ยป้อนใส่ปากก่อนนะ
โอ้ยป่อนใส่ปากไปเนี่ย
อืม
<laughs> หัวกันได้ อืม
พอดีกินเนาะสำเนาะ
อืมบ่ได้กินแซ่บ
อืมหวานค่ะ
คันมันเละก็มันสิ
บายบายไปหาไหมคะน้อย
กล้องพี่น้อง
ปันพูด
อันนี้ของเจ้าภาพอีอีแม่หัน
ปันพูด
กินน้ำกัน ของเจ้าภาพที่ใหญ่เนี่ยได้ของเจ้าเจ้าของปลูกเนาะ
ยอดเลยเนาะ
<laughs> อันนี้ ไปเฮาไปยายเลยปะ
พี่น้อง
เอาให้มาให้ไปเท่าน้อย
แซ่บแท้ๆ
ของหยาวขึ้นไปเตียงเฮ้ย ของหยาสองหยา
มา
ไปไปยายเอา
ต่อไปก็สิไปย้ายพี่น้องอะ ย้ายมักมี่แม่เฒ่าปาดกินแล้วเด้อ
แม่เท่าน้อย ปันพูดมังมี่เลยไหม แบ่งพูดแล้ว
แบ่งแล้วแบ่งแล้ว มามามาซิมเบิ่งดู
อ่ะอันนี้
นายมันอย่าลืม อย่าลืมเอาไว้เด้อนายมันเด้อ
ในมันกล้าไว้เด้อหวานหวาน
ของหายากเด้อนี่
แบ่งพูดเนี่ย บ่บ่เห็นกันพี่น้องสบายดีพี่น้อง อืม พูดละน้อยได้แบ่งหลายคน
เออขอบใจขอบใจป้าโตโต
มื้อนี้ก็สำเร็จพี่น้องได้รับผลเลยเนาะเฮ้ยเนาะ ได้รับผลแล้วพี่น้อง ถือว่าเพิ่นปลูกมาใช้เวลาหลายปีบ่เฮ้ย
สองปีไป
สองปีปลายได้อพี่น้อง ในที่สุดก็ได้กินเลยเนาะมักมี ต้นตะอ้นปลูกเด้อพี่น้องเด้อ
บ่อยู่ได้อุ้ย ขอน้ำสแปง
เคาะเมียเด้
เขาหลอกของ บ่อยู่ เดี๋ยวอยู่เบอร์สี่ ดอก นายจ้อย อ้าวมักมี่ข่อยปลูก
บ่มีปลูก
มักมี่มันจะสิเลอ
บ่มีปลูกเด้อ
ขอบคุณขอบเจอได้หลาย
ของเจ้ากับของสาวหลาผู้ลาน
ตัวใหญ่แล้ว
อ่าสบายดีพี่น้อง
ตัวใหญ่แล้วจะเอา
บ่ได้ไล่เพราะว่าแบ่งแบ่งลายพูดนะ
ได้กินเลยสามปี สี่
สองสองปีไป
สองปีปลาย
<laughs> ซิมเบิ่งนางน้อย
บ่กิน
มักมี่นะ
อ่าขอบมุขอบเจอหลายๆ
บ่หวานหวาน จะเลือกเอารสอันใดอันหนึ่งให้อันไอ้อุ้ยกับ
ผมจะเอาเม็ดมันจากคือกันผมจะ
เออเอาไว้เอาไว้กล้าได้เม็ดมัน
ต้นนั้นบ่
อืมคอยเอาในมันปลูก ในมันปลูก
มันเล็งตอนเอาแห่ไอเมฆไปฟังนะคะพอผูน้องมันถือ
สามปีนะ
ที่แม่
ปุ๋ยถือฝุ่น
ตัดยอดมันได้
นะ
ตัดตัดหัวมันแล้วมันเป็นหมากไวตัดยอดมัน
มันขึ้นสำได้สำหนึ่งตัดยอดมัน
เออมันขึ้นสับต้นมะฮุงเนี่ยตัดยอดมันโลด
กลัวนี่ก็ได้
อันนี้คงคอยนี้จะนะสิบ่โฟตัสบอกไปไปเบิ่ง
ใส่
นี่ฮะซื้อ
<laughs> อันนี้ต้นตอนด้วย
มือเข้าไปรักสามสิบห้าเด้
จะใส่ต้นต้น
ต้นตอนบ่จำเป็นตูกปุตอนนั้นก็ได้ต้นตอน
คอยอันคอยก้าในอันโตอันอันแบบอันบัวสีสมๆมัน บัวสีแดงๆ มันจะ
ได้กินไว้อีหลีอันนี้เฮาก็
เออจะเลือกเอาโลดจังเลยนะ
ตอนเฮาไปรักสามสิบห้าแล้วเนี่ย
ปั้นให้อันเท้าตู่เนี่ยกับพูละน้อยทำนี่แหละ
อืมขอบมุขอบใจหลายๆ
บัวใหญ่แต่อ่าโอเค
เดี๋ยวกินน้ำกัน
สาวนางกับสาว
สาวนางพาแซบแล้วก็เท้าตู่ ใส่ถุงยางไว้
โอเคพี่น้อง
อันนี้ของยาเบียง อันนี้ของยาซี มีหน่อยก็ต้องกินหน่อยแบ่งปันกันพี่น้องน้อยแต่ยามันเนาะพอแต่ว่าเพิ่นได้กินน้ำ
หย่ำอยู่ทางพี่น้อง <laughs> มือกล้องหย่ำอยู่
ใส่นอถุงอยู่เด้อเฮ้ยเด้อ
ตอนนี้ตาอ้นกับแพ็คใส่ถุงไว้เด้อพี่น้อง
ตัวนี้ของงาเบี่ยงเด้อเฮ้ยเด้อ
อืม
ยาเบียงยาสี
อืมงาเบี่ยง
กินมาทุกคน
กินเพื่อทุกคน น้อยหน่อยบ่หลาย
มาหลายละปั้นกันกิน
คันซื้อกับชาวพันบ่ได้
ฮอดบ่เฮ้ย
ฮอดแล้ว
แพงนะมองมือมันแพงนะ
อืม
มันมีของแท้เนาะ
นวลบักใหญ่
เขาขายแพงนะ
เฮาซื้อเท่าไดแม่สามนวลหนึ่งเนาะสิบพันสามสี่นวลนี่แหละ
บ่แม่น
อืม
เรื่องว่าหน่วยนี้คันว่าไปขาย
ให้ตาหน้าเป็นคนเอาไปให้พี่น้อง อันนี้ฮะ
ของ
ของหยาน
สาวตู่ได้ซะ
ฮะ
สาวตู่
ฮะเด้เจ้าก็เลยไปเลยเจ้าก็เลยไปให้แต่ละคนนี่เอา
เออสิร้อย เดี๋ยวสิโทรถามเขาก่อนได้ว่าเขาอยู่บ่
ห่วยไว้ในประตูฮะเขาหูอยู่ดอก ตานางค่ะเขาไปอยู่นะ
หอยกับเขียนชื่อใส่ จังหัวผู้ให้ผู้ได้เอายังมาให้
อืม ห่วยใส่หมองสูงๆแน่ เสาตู้อยู่เพื่อนอยู่แล้วไอ้เสาตู้เสานางเสานางละห่อยไว้ อันอัน จะไปเลยโลดเฮ้ย โอเค
อ้าวท่านนางรักษาเจ็ดผู้
เอาไปนี่ปืดไปหันบริไกลไปไหนแล้วก็ลบมา ให้เสาตู้แล้วก็เลยมาเฮือน โอเค
โอเคโอเค
ป้าพี่น้อง เกิดเป็นคนมาหากระไดปลูกมังมี่ได้กิน
น่าบ่เคยมีแต่เมียปลูก
<laughs>
ซอยแน่นอนหนึ่ง
หวานนวลบากใหญ่ๆ คักขนาดพี่น้องเอ้ย กระหน้าเผาไปเผามาเด้อเบิดได้ <laughs> นี่บัวบักใหญ่พี่น้อง
จงไว้ลูกสาวเด้อ
มันหวาน หวานขนาด
เออกินเบิ่ง
เอาไปยายคนก่อนพี่น้อง สาวนางพระแทบผลสิมาเอาเองเพื่อน
<laughs>
แม่มอนน่ะบ่ต้องแบ่งกินอยู่เพื่อนนี่เลยแล้ว
กินอยู่นี่แล้วบระแวงกระยาดอกข่อยสิกินหลายไปได้บัวหนึ่งข่อยก็อิ่มแล้ว บัวบักใหญ่นี่ นะกินบะหมี่น้ำกันพี่น้อง
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณสุขุสุขคนเขามารับชมอ้นได้จ้า
หวานหวาน
บ๊ายบาย
บาย